โชคลาภสำหรับชาวราศีมีนนะครับประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2565 มีน โชคของคุณมาจากไหน มาจากรถ ทะเบียนรถที่คุณใช้ฮะขอให้เป็นรถที่คุณใช้ก็แล้วกันรถทะเบียนรถหรือถ้าไม่ได้ขับรถไม่มีรถของตัวเองก็ดูว่าวันนี้คุณนั่งรถอะไรไปทำงานใครเอารถอะไรมารับคุณ คุณนั่งรถไฟฟ้าขบวนอะไรคุณนั่งรถเมล์สายไหนบ่อยๆก็เอาเลขรถที่คุณนั่งในวันนี้แหละ ไปเสี่ยงโชคได้เลยครับชาวราศีมีนฉะนั้นโชคจะมาจากรถนะ แต่ภาพรวมดวงชะตามีนระวังเรื่องเดียวเลยนะปีนี้ดีทุกอย่างยกเว้นเรื่องการลงทุน คือมีนเนี่ยจะเอาของมาสต็อก ซื้อของมาสต็อกเฮ้ยเห็นโอกาสว่ามันขายได้เราเคยขายได้มันต้องขายได้สิซื้อมาเลยทีละเยอะๆลงทุนไป 50,000 แสนกลายเป็นว่าของจมระบายออกช้า มีนจะติดปัญหาเรื่องนี้ดังนั้นเนี่ยให้เป็นลักษณะงานคนกลางไงหน้าซื้อมาขายไปจะดีเพราะในช่วงนี้นะดาวการเงินนี่คือแบบอีลุงตุงนางมากอ่ะมันหมุนนะฮะเงินมันหมุนตลอดคือเงินมันไม่ได้แย่ แต่มันเหมือนเอาไปลงอยู่กับของเอาไปรอขายเอาไปหมุนเวียนอยู่มันยังไม่ได้กลับมานั่นเองนี่คือสภาพการเงินหรือไอ้นี้ของชาวราศีมีนส่วนเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องอะไรทุกอย่างดีหมดยกเว้นกระตังในกระเป๋านี่แหละที่มันหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่ณตอนนี้นั่นเองครับเสริมดวงยังไงดีนะเสริมดวงชาวราศีมีนยังไงดีโอ้โหช่วงนี้นะฮะเขาบอกว่าอยากทำอะไรช่วงนี้อาจจะต้องอยู่ห่างคนรักและครอบครัวหน่อยนะครับอาจจะมีเรื่องให้เสียใจหรือห่างไกลกันเพราะว่าบางทีเราชาวราศีมีนมันเหมือนต้องการเวลาให้กับตัวเองอะต้องการเวลาในการคิดในการทำงานในการวางแผนดังนั้นเนี่ยอาจจะต้อง วางภาระของที่บ้านครอบครัวคนรักเอาไว้ก่อนคุยกันให้รู้เรื่องว่าช่วงนี้เฮ้ยมันมีอะไรต้องทำเยอะมันมีอะไรต้องคิดเยอะมันมีงานเข้ามาเยอะดังนั้นเข้าใจหน่อยนะถ้าไม่มีเวลาให้แจ้งไปแบบนี้นะครับเสริมดวงชะตาให้ทำบุญกับใครให้ทำบุญกับคนทุกข์ยากขอทานเจอที่ไหนทำที่นั่นอย่าปฏิเสธคนที่มาขอเงินมาขอให้เราช่วยก็พอครับ